ป๊าป๊าเขาเอาตะกร้ามาให้เรา เราอยู่บนหลังคา <laughs> ป๊าป๊าเดินดีๆ ลงดีๆไปปิดประตูรั้วก่อน เราอยู่บนหลังคาบ้าน เราจะเอามะม่วง เห็นป่ะ ป๊าลงดีๆนะ อยู่อยู่บนหลังคาบ้านตัวเอง อืม ป๊าป๊าปิดประตู <laughs> สูงดี ปีนบันไดขึ้นมานะเนี่ย โอ้ยดูสิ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  โอ้ย นี่ ติดโซลาร์เซลล์เห็นไหมโซลาร์เซลล์ ติดแผงโซลาร์เซลล์ มะม่วงมะม่วงเต็มเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ เก็บก่อน อึ๊บ โอ้ อยู่บนหลังคาบ้าน เดี๋ยวกัน มีลูกนี้เหลืองสวย โอเค โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม เราตัวเล็กก็ปีนได้ มันอยู่บนหลังคา เห็นไหม มันห้อยมาอยู่บนหลังคาเนี่ย เก็บเอา หัวเหลืองๆ โอ้ยบรรยากาศบ้านเราสูงไหม <laughs> เออป้าป้าสวัสดีนะ เออบอกไม้บอกมือ เดี๋ยวดู ป้าหันมาโบกไม้โบกมือก่อน จะเก็บภาพ โอเค
อย่าเพิ่งคิดสั้นนะ
เนื้อไม่คิดสั้นหรอก คิดยาวๆ โอ้นี่ เดี๋ยวกันเก็บก่อน อึ๊บ ฮะ โอ้ยเอาไปบ่มเอาไปบ่ม มะม่วงอะไรจำไม่ได้แต่อร่อยมากนะ เนี่ย เราก็จำไม่ได้เป็นมะม่วงอะไร เดี๋ยวกัน ไม่ใช่น้ำดอกไม้หรอก เป็นอะไรก็ไม่รู้ อกร่องก็ไม่ใช่แต่เวลาสุกแล้วมันอร่อยอร่อย โอ้ยได้ตั้งเยอะ อันนี้จะเอาเอาต้องเอาถุงปลาต้องเอาถุงมา เออไม่ไม่ไม่เป็นไร ฮะโอ้ยตายแล้วมดเราถึงบอกนี่มันมีมดไงเห็นไหมเห็นมดไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นป่ะ มันมีรังมดแดงอ่ะเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าต้องระวังนะเนี่ย
ก็เด็ดให้เสร็จก่อนค่อยถ่าย
ไม่ไม่ถ่ายไปด้วยเด็ดไปด้วย อึ๊บ เดี๋ยวกันข้ามไปก่อนป๊าป๊าบอกให้เหยียบตรงน็อตตรงน็อต ตรงน็อตก็คือคาน อึ๊บนี่ เห็นไหม เวลาจะทำอะไรก็ต้อง วางแผนเหยียบน็อต <laughs> โอ้ยยายทำแป๊บเป็นลม ต้องระวังนะนี่ ไหน ซุกๆซ่อนๆไว้ อุ้ยเดี๋ยวเราจะถ่าย ขึ้นปกคลิปซะหน่อย อุ้ย อุ้ยชมชมชมบรรยากาศ หลังบนหลังคาบ้านนะ ให้ชมบรรยากาศบนหลังคาบ้านก่อน นู่นห้องป๊าป๊าเรา โอ้ยหมดแต่เล่นเดี๋ยวก่อนโอ้ยมีตั้งหลาย โอ้ยดูสิเนี่ย ดูฮะ โอ้ยได้เยอะแล้วนี่ หมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเจอแล้วลูกนั้นจริงๆจะใช้ไม้สอยก็ได้ว้ายนี่เอารังรังมดแดงเต็มหมดแล้วเดี๋ยวดู มีกี่รัง กี่รังหนึ่ง สอง เอานี้ด้วยดีกว่าเดี๋ยวกัน เออเออเดี๋ยวก่อนป้า อ๋อป้าป้าให้ไม้มาสอยด้วย อึบ อืม ชมบรรยากาศกัน <laughs> ป้าป้าเชียร์อยู่ข้างล่าง นี่ ทะลุทะลวงหน่อย เพราะว่า มดแดงเยอะ ลุยเอา เดี๋ยวกันมดไต่คอ
ยืนยืน ตรงอาคารเปล่า
ตรงตรง ยืนตรงกับคาน ตรงกับน็อตน็อตตรงกับน็อต เดี๋ยวก่อน ใส่ โอ้โห ได้เยอะเลย
หมดยัง
เดี๋ยว มีอีก มันอยู่ข้างนู่น ฝั่งนี้หมดละ นอกนั้นก็สอยได้เหมือนกัน เดี๋ยวกันนะ ได้แล้วเรียบร้อย เข็นก่อน <laughs>
เอาลากมาลากมา
เออเดี๋ยวเราจะลากไปให้ป๊าป๊าเราก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ค่อยๆเฮ้ยป๊าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนป๊าอย่าเพิ่งวางวางตรงนั้นเดี๋ยวต้องมาลงเอง โอเคโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะทุกคน